สวัสดีครับผมมหาแหม่งนะครับผม วันนี้ผมมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องครับผมกับข้าวนะผมพันธุ์พิษณุโลกนะฮะ ในช่วงที่กำลังจะมีการเปลี่ยนถ่ายฤดูครับผม เอ่อแน่นอนว่าช่วงนี้น้ำค้างค่อนข้างเยอะนะครับผมแน่นอนข้าวจะเจอปัญหาพวกใบไหม้ใบส้มเยอะมากเลยนะครับผมดังนั้นใครที่ทำนาข้าวอยู่นะครับผมก็ เตรียมระวังป้องกันนะครับผม ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับผมว่า ข้าวนะอันนี้ข้าวยังเล็กอยู่นะนะครับผมได้เดือนเดือนกว่าๆนะครับผมก็ มีปัญหานะครับผมเกี่ยวกับพวกใบไหม้ใบส้มที่เกิดจากเชื้อรานะครับผมหลังจากที่น้ำค้างมันเยอะเนาะในช่วงที่เปลี่ยนถ่ายฤดูนะครับผมน้ำค้างเยอะ ตอนนี้ดูไกลๆเป็นไงฮะเขียวเขียวงามเลยนะครับผมเขียวงามเลยแต่พอดูใกล้ๆครับผมเดี๋ยวผมจะพาให้ดูใกล้ๆนะฮะ นี่เลยนะฮะก็ จะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกใบไหม้ใบส้มใบขีดใบจุดอย่างนี้นะครับผมซึ่งซึ่งพวกนี้เกิดจากราน้ำค้างนะครับผม นี่เกิดจากราน้ำค้างทั้งนั้นเลยซึ่งซึ่งยิ่งแหวกดูยิ่งเยอะนะครับผมเห็นไหมฮะ ยิ่งแหวกดูยิ่งเยอะเลยนะครับ ก็ไอ้พวกนี้นะครับผมเกิดจากน้ำค้างทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับผมเต็มไปหมดเลยซึ่ง ก็แน่นอนว่านะครับผมปัญหาเป็นปัญหาใหญ่เลยนะฮะถ้าตอนนี้เราไม่มีการ กำจัดหรือเตรียมไม่ให้ไม่ให้เกิดการลุกลามณตอนนี้นะครับผมก็ปล่อยไปนานกว่านี้จะเจอปัญหาแล้วก็จะเอาไม่อยู่นะครับผมซึ่งจะไปกระทบข้าวช่วงท้องนะครับผมพอกระทบข้าวช่วงท้องก็จะทำให้ข้าวท้องนั้นท้องเสีย นะฮะออกรวงไม่สม่ำเสมอแล้วก็มีปัญหาเรื่องพวกเรื่องพวกเน่าคอรวง นะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะนะผมให้ดูเลยกันใกล้ๆชัดๆเลยนะครับผม สังเกตนะครับผมใบนะฮะใบจะเริ่ม เริ่มต้นจากแบบนี้นะครับผมก็จะมีปัญหา เนี่ยนะครับผมเห็นเป็นจุดเป็นแดงไหมครับผมเป็นเขาเรียกว่า โรคใบจุดนะครับผมที่เกิดจากราน้ำค้างเนาะนะครับผม อันนี้คือเวลาน้ำค้างมันเยอะนะครับผมน้ำค้างมันเยอะจัดๆนะครับผมก็จะทำให้เชื้อรามาเกาะแล้วก็เข้าในส่วนของท่อลำเลียงน้ำนะครับผมที่อยู่ส่วนปลาย นะฮะเวลามันเกิดการคายน้ำเลยอะไรพวกนี้เชื้อรามันจะค่อนข้างเยอะ นะครับผมดังนั้นก็ใครที่ ทำนาอยู่นะครับผมถ้าเห็นอย่างนี้ให้ให้อย่างน้อยๆนะครับผมเราก็ใช้สารในการ ป้องกันนะครับผมเพื่อไม่ให้การเข้าทำลายเนาะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของแมนโคเซปแคปแตนนะครับผมหรือถ้าเกิดจะให้ดีให้เขียวด้วยก็จะเป็นกลุ่มของ โพพินแนบอะไรพวกนั้นนะครับผมหรือกลุ่มไตไซคาโซนอะไรพวกนี้นะครับผมสามารถเป็นเป็นเป็นสารที่ราคายังไม่สูงมากเนาะนะครับสารที่ราคายังไม่สูงมากแต่ก็สามารถใช้ในการป้องกันการเข้าทำลายของเชื้อราได้ค่อนข้างดีนะครับผมดังนั้นใครที่เจอแปลงนะครับผมลงไปสำรวจนะฮะถ้าดูข้างบนอย่างนี้ถ้าดูข้างบนอย่างนี้จะไม่เห็นนะครับผมเนี่ยจะจะเขียวปกติเลย ข้าวจะเขียวสวยงามปกตินะครับผมซึ่งซึ่งจะดูว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมแต่ถ้าไปดูใกล้ๆนะนะฮะอย่างแปลงนี้เมื่อกี้ผมก็ให้ให้เจ้าของแปลงนะครับผมดูด้วยแล้วนะผมแกก็จะทำการฉีดพ่นโดยทันทีเลยนะครับผมซึ่งซึ่งอย่างว่าครับผมเรา บางทีไม่ไม่ได้เกิดไม่ได้ดูนะครับผมไม่ได้สำรวจตรวจแปลงเนาะ นะครับผมเราก็ไม่ได้เห็นนะฮะแต่พออย่างผมเองนะผมก็จะมองแล้วมันมันมันผ่านตาไม่ได้ครับผมมัน มันสะดุดตาครับผมเลยก็ต้องมีการแนะนำกันไป เนาะนะครับผมดังนั้นใครที่ทำนาข้าวตอนนี้นะผมให้มีการ ตรวจแปลงทันทีนะครับผมตรวจแปลงทันทีอย่าปล่อยอย่าปล่อยไว้นะครับผม ชะล่าใจไม่ได้ครับผมพวกนี้เกิดมาแล้วเสียหายแน่นอนครับผมคือตอนนี้มันเป็นข้าวเล็กอยู่มันยังไม่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้ข้าวมันยังเล็กอยู่ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าเกิดว่า เอ่อพอข้าวเราเริ่มจะท้องนะฮะ โหนี่ยิงตัวนี้เลย ดูครับ เนี่ย แดงเป็นผืนเลยครับ แต่นี้ยังไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าเกิดเราปล่อยไปถึงสี่สิบห้าวันห้าสิบวันข้าวเราเริ่มจะท้องนะครับผมตอนนี้เราจะเริ่มมีปัญหา ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผม มันจะไปทำให้ให้ให้ กินท้องข้าวเรานะครับผมซึ่งก็จะซึ่งก็จะทำให้ออกรวงขาวหรือเป็นโรคเน่าคอรวงแท้งคากระโปรงอะไรพวกนั้นนะครับผมซึ่งอันตรายนะครับอันตราย นะฮะอย่างนั้นอย่าชะล่าใจนะครับอย่าชะล่าใจ อย่าปล่อยปละสังเกตว่าเนี่ยยิ่งตรงไหนที่งามๆนะครับผมตรงเนี้ยมันข้าวมันกินปุ๋ยดีเนาะ มันงามครับตรงนี้ข้าวกินปุ๋ยดีแล้วสวยข้าวสวยมาก กลายเป็นว่าตรงเนี้ยเป็นแอ่งเลยที่ โดนกินค่อนข้างหนักนะครับ เห็นไหมฮะแดงกันทั้งทั้งหมดเลย นะครับผมก็นี่คือราน้ำค้างนะครับผมที่อยู่ในนาข้าวถามว่าตอนนี้มันก็ไม่ อ่าสามสิบสี่สิบวันเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ครับผมแต่ถ้าเกิดขึ้นสี่สิบห้าห้าสิบวันแล้วข้าวเริ่มจะมีแต่งตัวเตรียมตั้งท้องบ้างเนี่ยครับผม ยาวไปถึงหกสิบวันนะครับตอนนี้มันจะทำให้ท้องข้าวเราเสียเนาะดังนั้นผมว่าใช้ยาถูกๆในการจัดการไปก่อนนะครับผมอย่างน้อยๆก็ได้ได้ป้องกันการเข้าทำลายกำจัด บางส่วนได้นะครับผมดีกว่าที่เราจะ มาใช้กำจัดตอนปลายนะครับผมซึ่ง มันจะไม่ทันนะครับผมมันจะไม่ทันนะฮะผมเป็นค่อนข้างเป็นห่วงนะ นะครับผมยิ่งตรงไหนที่หว่านข้าวหนาและข้าวสวยใส่ปุ๋ยสวยนะ นะครับดังนั้นอย่าปล่อยปละละเลยนะครับผมก็ หมั่นสำรวจตรวจแปลงครับผม วันนี้ก็คงจะ นำ สาระนะครับผมเกี่ยวกับราน้ำค้างนะผมแต่ข้าวเบอร์นี้คือ พิษณุโลกนะครับเนาะเนี่ย พิษณุโลกเขาก็มีความแกร่งขนาดขนาดพันธุ์ข้าวที่มีความแกร่งกับ กับ เรื่องเชื้อราอยู่แล้วนะนะครับผมยังโดนหนักขนาดนี้ดังนั้นใครที่ทำพันธุ์พวกสี่หนึ่งแปดหนึ่งสี่เจ็ดนะครับผมแปดห้านะครับผมราน้ำค้างนี่โอ้อย่างชอบเลยครับผมนะฮะดังนั้นเตรียมตัวระมังป้องกันไว้นะครับผมใครทำพันธุ์เหล่านั้นอยู่นะครับผมจะค่อนข้างที่จะ ระมัดระวังดีกว่าพันธุ์พวกนี้นะครับผมอย่างพันธุ์ห้าเจ็ดเองพันธุ์ เอ็ม จี เองพวกนั้นเขาค่อนข้างที่จะมีความต้านทานในเรื่องของเชื้อราอยู่บ้างแล้วนะครับผมเขาก็จะแข็งแข็งแรงกว่าพวกนี้นะครับผมซึ่งขนาดเนี้ยพันธุ์เนี้ยเป็นพันธุ์ที่แข็งแรงนะยังโดนขนาดนี้นะครับผมดังนั้นอย่าปล่อยปละละเลยครับผมก็หมั่นสำรวจตรวจแปลงเนาะนะผมใครมีปัญหาไหนที่เกี่ยวกับเชื้อราที่เกี่ยวกับหนอนที่เกี่ยวกับโรคแล้วดูไม่เป็นนะครับผมก็ส่งมาสอบถามมันเข้ามาได้หรือนำมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับเผื่อใครที่เจอปัญหาหนักๆนะฮะเดี๋ยว กลัวกลัวว่าจะ คิดเยอะเนาะ นะฮะดังนั้นก็สอบถามเข้ามาได้พูดคุยกันได้ครับผมผมพร้อมที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็เอานำมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันครับผมก็วันนี้ คงจะฝากไว้กับเรื่องราน้ำค้างนะครับผมกับพันธุ์ข้าวพิษณุโลกไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมใครที่อยากสอบถามเนาะสามารถคอมเมนต์หรือสอบถามกันเข้ามา ทางผ่านทาง ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะครับผม เอส บี เอ็ม สอง หก นะครับผมก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันเข้าได้นะผมหลายๆคนหลายๆท่านที่แอดเข้ามาถามข้างหลังนะครับผมก็ผมก็ให้คำ พูดคุยกันไปนะครับผมหลายๆเจ้าก็ก็ขอบคุณกันมาหลายๆคนก็บอกว่า ได้บ้างไม่ได้บ้างเราก็แลกเปลี่ยนกันไปเนาะนะครับผมซึ่งผมเองก็ไม่ได้รู้ทุกพื้นที่นะครับผมผมมีบางพื้นที่เท่านั้นที่ ผมทำแล้วมันได้ประโยชน์เนาะนะครับผมก็แนะนำกันไปบางคนเอาไปใช้ประโยชน์มันมันดีนะครับผมบางคนเอาไปบางทีก็บอกเฮ้ยมันไม่ได้นะสูตรนี้อย่างนั้นอย่างนี้ก็เอามาแลกเปลี่ยนกันครับผมถึงบอกว่านำมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับผมก็วันนี้ก็คงจะลาไปกับ บรรยากาศแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเนาะวันหน้ามีเรื่องราวดีๆยังไงผมจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ